สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แปมกำลังไลฟ์
แซ่บ ใคร
ลองไลฟ์โอ้สบายดี สบายดีนะวัน มาสาว
ไลฟ์สดบอกพี่น้องด้วยวันที่เจ็ดแปด
ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่อ่าไกลจากนี่สองชั่วโมงครึ่งพุ่น
บอกมามาหน่อยมาเที่ยวหน่อย
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมีเวียกว่าซั่นจักสิได้มาบ่ได้มา
วันอาทิตย์ไงวันอาทิตย์เชียร์เชียร์ให้มาวันอาทิตย์
สวัสดีค่ะ สบายดีจ้า อืมอยู่ตอนนี้จักจักโมงเลยนี่จักทุ่มสี่
อืม
มันเกือบจะหกสิบโมงเลย
สิบโมงสิบโมงสิบโมงกลางคืน สวัสดีน้องทัดเด้อ มาสิพามากินตำบักแตง สวัสดีพ่อบอ มากินตำบักแตง อยู่อเมริกาก็มีปลาแดกเด้อ มีซุยี่ห้อ
วัดนครอารามนี่
มีทุกยี่ห้อเลย
ถล่มทลายเลยนะวันนี้
คือมีแฟลตล่ะ กำลังจะกินตำมะแตง เพิ่นเอาไปให้ไปเบิ่งแม่ครัวเพิ่นตำ <laughs> อ่าน สวัสดีพี่เฮียมงคนท่องโลกจากนิวยอร์ก มาเที่ยว North Carolina เด้อ
รู้แต่คือคือสิมาเพชรให้หนู
ฮะ หนึ่งข้าว ตำบักแตง
ไว้เผ็ดเกินไปเอาออกก่อน
เผ็ดเหรอคะ
เดี๋ยว
อ๋อฮะ
นึกว่าเผ็ดซื้อมาเหมือนกัน
สวัส ดีอืม โอ้ยพี่ตี มาเด้อมาเที่ยวบุญปีใหม่ บ้านพี่เขาสวยมากเลย เป็นโต๊ะอาหารเพิ่น โต๊ะเหมือนอ่ะโต๊ะอาหารเหมือนเหมือนในวังเลยแต่ว่าอาหารก็อาหารชาววัง <laughs> ตำปักแตงข้าวเหนียว
เข้าไปนะ
ปลาแดก พุ่นน่ะติ๊บข้าวติ๊บบักใหญ่หนึ่ง <laughs> พาพี่น้องมาเบิงมาเบิงมาเบิงเพิ่นว่าอยู่อเมริกามีอันนั้นบ่ มีเอ่อแนวกินบ้านเฮาบ่ว่าซั่น มีหลายโพด
เอาวิ่งสิ
เอาเข้าไปแล้ว
เอา
ติบข้าวติบบักใหญ่หนึ่ง
You this
No, I yeah. No, no, I mean she went to
สวัส ดีค่ะ
oh the thing
สบายดี ต่างแดนก็ตำบักแตงข้าวเหนียวเนาะจ้าแม่นละจ้า
อืม
แม่นอยู่ค่ะเฮือนเพิ่นเฮือนเพิ่นงามงามเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะเห็นบอกคนก็ย่องเพิ่นก็ย่องเด้ขอบคุณเจ้าภาพ
นี่ นี่ตรงนี้
พี่ดวงกับพี่ออสนะคะ
สวยเนาะ
พี่ดวงกับพี่ออสทาง
โอ้ที่ที่จริงที่เนี่ยไลฟ์สดสบาย
North Carolina
ทำไม
ทำไม
มันสวยเราไลฟ์ข้างนอกได้อะไรพวกนี้
เออ อันนี้อัน บอสบิ๊กบอส
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
เอ้ย เป็นทางการขนาดเลย
เป็นทางการครับเป็นผู้จัดการครับเป็นผู้ดูแลศิลปิน
เอ่อบ่าวเล่ทุ่งกลาจากลูกทุ่งทีวีอยู่ทาง
ครับผมกำลังออกสปอร์ตอยู่เลย
อยู่ทางอเมริกานะคะ
ครับผมกำลังออกสปอร์ต
ใส่ฟิลเตอร์มันก็เลยสีแบบ อืม ไอ้กีดสบายดีเพิ่นซื่อๆหยังน้อนี่ โอ้ยบ่อยากเว้าภาษาอังกฤษว่าอยากอายเว้าบ่เป็น accent <laughs> พี่น้องทางใดหั่นน่ะใส่สูทเอาใส่อันเนคไทหั่นน่ะ <laughs> มาเด้อมาเอาบุญปีใหม่ทาง North Carolina มาเอาบุญปีใหม่นำกัน สิบโมงแหละแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกเด้อทางนี้ พายุเข้า
พี่ชอบมากนะแบบ
thunderstorm
ผมเดี๋ยวผมกลับไปผมจะส่ง
Hello Hello
มีแก้วบอง
โชคดีปีใหม่ทุกคนเด้อ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งกำลังสิกินข้าวแลงตอนสี่ทุ่ม
เอาไม่ได้เอามาขาย
มาถึงเอ่อมื้อนี้ไปเตรียมสถานที่จัดงานอยู่วัดมื้ออื่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
บุญปีใหม่ ปีใหม่ลาว
น่าจะใส่
อยู่ทางอเมริกา
เพราะว่า
อยู่รัฐ North Carolina อยู่อีหยังก่อน ลิงคอนตันบ่ลิงคินตัน something <laughs> มะลิอยู่ไทยมะลิเรียนหนังสือให้เรียนภาษาไทยซะก่อน
นั่นสิ เพราะว่าบางร้านนี่มันมันต้องหมดอยู่แล้ว
<laughs> กินยาก่อนเป็น allergy ฝนตก
พี่โพสต์ก่อนเวลา ภรรยาตำส้มตำเนี่ยถ้าบอกว่าเผ็ดเนี่ยโอ้โหแบบคำเดียวนี่หูอื้อเลยนะเขาตำเผ็ดมาก
คิดฮอดจ้า
แบบเผ็ดนี่แบบร้องสลัมสลายผู้ชายเป็นโต
บ้านพี่เพิ่นสวยสวย บ้านเจ้าภาพเพิ่นให้มาพัก แต่งบ้านสวยมากเลยค่ะ ปานว่านอนอยู่ในวัง
โอ้ยไงบาเล่อร่อย
<laughs>
ลองสิสีบราวน์ตัวนี้สวยนะ
เดี๋ยวไปตำบักแตง
โอ้เยอะมากเลยมันกลับไม่ได้
มีอะไรบ้าง
รถเยอะเยอะจริง
มันเอากลับไม่ได้
จ้า
อยากได้แต่มันกลับไม่ได้
รอเอาไปหมดเลยไม่ต้องนั่นเลย
ตำแตง
มันเอาใส่ไม่ได้มันกลับไม่ได้
คุณเดแม่ครัว
เอาก็ใส่ carry-on สิ
ผู้ใด
ใส่ได้อยู่นะ
อเมริกาก็กิน
ก็ใส่ carry-on ไปสิ
เออ
อาหารฮ่องเต้เด้อมื้อนี้
เราก็ใส่ carry-on ใส่ backpack อะไรไปก็ได้
ขึ้นโต๊ะบักงามๆเลย
เอออย่างเยอะ
อือฮึ
เออดูดีดูดีพี่
ดูดีมือมีชาติตระกูลใช่ไหม
ตำแตงข้าวปุ้น
เออดูแล้ว
<laughs> ดูดีไม่ชอบตระกูล
ดูกินแล้วมีชาติตระกูลนะเราเนี่ยอันนี้ไงนี่พี่ดูนี่เพลงมดอ่ะ
โอ้โดนอะไรเอาเปิดเสียงขึ้นอีกหน่อยสิ
โอ้ยตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะคะ อย่าตกใจนะ เพราะว่าหนูตัวใหญ่ขึ้นมากเลย <laughs> น้ำหนักขึ้นบักหลายๆเด้อ
กี้ติ๊กกี้จักโลติ๊กกี้
โอ้ก็เห็นคุ้นๆอยู่นะ
ตะกี้ร้อยเศร้าหาเดี๋ยวนี้ร้อยสามสิบหา
โอ้ขึ้นโอ้ขึ้นไปสิบครั้ง
กระซิบนั่นแหละ
เขาก็เขาก็เคยลอยสหา
ว้า ทุก
ก่อน
ทุก
ก่อนว่าเป็นโล
ทุกคนเคยผ่าน สวัสดีคุณสุทิน
ตะกี้พี่ดวงนะ
พี่สุทิน
อ่าบาเล่
ครับ
ตะกี้พี่ดวงนะ L สามสี่สะโพกสามหกเดี๋ยวนี้แปดสิบลูกลงไปเลย
ไผก็ ไผก็คือกันไผก็คือกัน
สามสิบสามสิบสามสิบ
สามสิบสามสิบ
มันเป็นเรื่องปกติ
อ่ะบอกเลย ตัวนี้ไอ
อาหาร
พี เอ นี่เขาบอกว่าดีนะ
โต๊ะหรูมากเลยค่ะบ้านพี่ก็สวยมากแต่ว่า
พี่ผมก็ขอไป ผมผมผมยี่ห้อนี้ก็ได้นะ
ดูอาหารบนโต๊ะนะคะอันนี้
มันจะขนาดโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดื่มเอง
มีข้าวปุ้น
พี่ดื่มผมเอาตัวนี้พี่โคโรนาเนี่ย
เอาตัวนี้เหรอ
มีอ่ำทอดเนื้อแดดเดียว
กินโคโรนา
มีข้าวเหนียวเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ตำบักแตงกำลังสิตามมา ปลาแดกมีทุกยี่ห้อนะคะ อยู่นี่
โอ้อันนี้อร่อยเว้ยหมด
อะไรโว้ยไม่เคยกินสบอ
ไม่ไม่ไม่มันมันมันเป็น
อันนั้นเด้อนั่นเบียร์โควิดเด้อนั่นโคโรนา
น้องมดชอบน้ำอันนี้หรือเปล่า
เออ
น้องมด
ค่ะ
น้ำนี่มันเป็นแบบน้ำสปริงเกิล
อ๋อ
มันเป็นเฟอร์ชอบหรือเปล่า
ไม่ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อือฮะเพราะซื้ออ่าลูกชายชอบ
น่ะหนู
แต่มันไม่มันมันเป็นน้ำมันนั่น
มันเป็นน้ำมันเป็น
มันเป็นสปริงเกิล
อ่าฮะ แบบ
zero calorie
เออมัน zero calorie เธอ
นะฮะ
หนูดนดนเทือจึงกินบ่บ่ค่อย
เอาโทรศัพท์เธอมันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไร
มันแตกอ่ะ
โอ้ยเขาใส่ฟิลเตอร์
เท่ากับวายุทำไมมันแตกหวะโทรศัพท์เธอ
โอ้ยตายละว่าว่าออกอากาศนี่ขายหน้าเขาได้เจ้าเนี่ย
พูด
โบราณแฮง
ต้องเข้าใจพี่น้องครับผู้จัดการ
ฟิลเตอร์
เพิ่นซื้อหยังนี่
วัดว่าเข้าใจ
เพิ่นซื้อหยังนี่เว้าภาษาอังกฤษเบิ่งดู
ผู้
ไอ้ผู้บอ
ผู้
เออสวัสดีน้อง
นี่ไงพี่เพลงนี้ดัง
โอ้
แลกเหรียญมายอด
โอ้ยทำไมมันค้าง
ตู้โท รศัพท์บิน
ทางนู้นเป็นยังไงบ้างมันค้างไหม
เอาเสียงไม่มีเลย
สวัสดีน้องทิพย์
ไม่มีเลย โอ้นี่เหรอน้องมอสใช่โอ้ก็เห็นอยู่นะ
น้องเจี๊ยบ
เคยเห็นอยู่
เคยเห็นแต่ไม่รู้
ก็เคย
นานแล้วนานแล้ว
เคยเห็น เคยเห็นแต่บ่ฮู้ว่าเป็นโมดแม่นบ่
แต่บ่ฮู้บ่ฮู้
อ๋อ
ออกออกกี่เพลงนะ
มีแต่จักเพลงดอกเทื่อละเพลงสองเพลง
อาจารย์บอกแล้วบอกบอกว่า บอกว่าต้องเต้นนะถ้าอยากได้ตังค์ผิดนะ
เออ
อ่อนแอลเลยอ่อนแอลเลย
ได้ไหมน้องต้อง
บ่
แมนหมดไหม
เต้นต้องดิ้นจะได้ตังค์
อย่าว่าฮอนแอวแล้วร้องบ่มีแอว
โทษนะผมเป่าเสียงมันเธอไล่อยู่ปะ
ฮะอ๋อมันจะมันจะอันนั้นใช่ไหม มันจะตัดเสียงถ้าเป็น
เออ
เออทำไม
เพลงแบบลิขสิทธิ์เขาอยู่ไทยหั่นนะ
โอ้ยแมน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 
อือฮะ
ได้ก็ได้ก็ได้
อ่านี่พี่เพลงลาวอ่ะ
สวัสดี
อันนี้เธอเริ่มหุ่นปัจจุบันแล้วเนี่ย
ชื่ออะไรเนาะเนี่ยคือชื่อชื่อสอนสอนบ่สอนสอน ออกเสียง บ่ถูก
Do we get sticky rice or um
Sticky rice over there.
um
ตำบักแตง ready แล้ว
what about this rice?
บอกว่าเอาเนาะถึงไปกินนั่งกินข้าวเหนียวไม่ทั่ว
เดี๋ยวต่อไปงวดนี้เดี๋ยวผู้จัดการจะส่งเพลงเร็วให้อย่างเดียวเลยงวดนี้
นี่ไงอ๋อ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งพี่โอบเพิ่นมาเบิ่งได้นี่สบายดีจ้า
เฮ้ย พี่โอบอก
ป้าโอบอืมมาเด้อกินตำบักแตงอยู่เอ่ออยู่บ้านอาจารย์ไอโอว่าจักโมงเวลาเดียวกันอยู่บ่
เปล่า ห่างกันหนึ่งชั่วโมง
ห่างกันหนึ่งชั่วโมงอยู่ไอ
เอาถั่วไปแล้ว
ห้องเข้าห้องเข้าลบไปหนึ่งชั่วโมง
ไอโอวาเวลาจะช้ากว่าหนึ่งชั่วโมง
ผู้จัดการกรรมการผู้จัดการย้ายหัวจะปิดร้าน
แคล แคลิฟอร์เนียช้ากว่าอยู่รัฐนี้สามชั่วโมงเนาะ
นี่ไงก้านตองอ่ะ
อืมไม่ไม่ได้
เออร้องร้องคู่กันร้องคู่กัน
นี่ก้านตอง
อ๋อ
อยู่นี่สี่ทุ่มแล้ว
นี่มด
ยังไม่ได้เคยเห็นกันตอนเห็นเข้ามาโอ้เคยเห็นเข้ามา
พี่เน
พี่ก้านตอง
เทนเนสซี
น้องสาวดอกอ้อนี่
อือฮึ
คนนี้ที่เหลือนี่
เคยเห็นเข้ามาเทนเนสซี
พี่เน่พี่เน่ไอโอวาดีมอย
เขาไม่เคยมาเข้ามาอเมริกาอยู่ใช่ไหม
ยัง มาแต่ไม่ได้เข้ามา
มามาค่ะ แต่ยังไม่เคยมางานที่นี่
อ๋อ อ๋อ we went to the
But I don't think we never see it.
September No, we went to um Tennessee that one year with ไอ้นางอันนี้
บางทีมันจำบ่ได้แมันบ่
อืม
เห็นเพิ่นอยู่จำบ่ได้อัน
พี่เน่สบายดีเด้อ
เอาถ้วยมาใส่เลย
เอ้ยเน่
จาน
เอ้ยเน่เอ้ยเน่อยู่ดีมอย
เนี่ยบอกเจ๊ให้หน่อยเจ๊ให้หน่อย
Say hi แล้วสบายดีมางานกับบาวเลยจ้ะพี่เน่
What is that?
ดูกัน
Want some more?
จ้า
พอแล้วพอแล้ว I think we're good. I don't want more.
อยู่ทางพุ่นเป็นอะไรเนาะคือสิอยู่ดีสำบายเนาะ <laughs>
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเนี่ยเอา
กำลังสิกินข้าวแลง
เอาสีส้ม
ทางนี้ฝนตกทางพุ่นเป็นอะไร
เดี๋ยวมันจะกินหมด
ถ้ารู้อย่างนี้เรามาแวะบัฟเฟ่มาซื้อซีฟงซีฟู้ดมาเนาะ
โอ้ไม่พอแล้วไม่ต้อง
มันฝนตก
อันนี้แหละสุดยอดของความอร่อยแล้ว
เพราะว่าโอ้โหฝนตกมาแรงมาก
อาหารพร้อมแล้วค่ะ
เป็นเปียกเลย
อาหารอร่อยที่วัด
โอ้ยสุดยอดของอาหารพวกนี้
ตำแตง
พรุ่งนี้จะสนุกมาก
น้ำลายเหย
เอ่อเนื้อแดดเดียวข้าวปุ้นข้าว
ไม่ต้องพูดเลยพวกนี้อาหารพวกนี้ทุกอย่างพวกนี้
พรุ่งนี้เราไม่ต้องคุกเราซื้อมากินที่บ้าน
เหนียว
ใช่อร่อยไม่ต้องอะไรใช่
เลย ราคาอาหาร
สวัสดีเจแอม
พรุ่งนี้ทำยังไงจะบอกกับพระอาจารย์ว่าไงว่าจะกลับมานอนเนี่ย
สบายดีจ้า
มันจะบาปไหมบอกพระอาจารย์ไว้แล้วอ่ะ
ก็ไม่ต้องบาปหรอกบอกไปอาจารย์บอกว่า
มาเที่ยวอเมริกาเด้อ มาออม
ก็บอกเลยว่า
งาน
จะไปนอนบ้านพี่อ้อยก่อน
ไทยลาว New Year
อาจารย์ก็โอเคแล้ว
อยู่ทาง North Carolina
ถ้าไม่กล้าพูดเดี๋ยวพี่พูดเอง
บ่อยากเว้าดูหรอกภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวจะไปนอนที่นั่นนะ
อยากอายเว้า
ข้าวเหนียว
อืมอืม
อืม
กินส่วนหลายกินแต่ข้าวเจ้า
แม่นล่ะค่ะอยู่อยู่
อืม
เพราะว่ามันน่ะแน่นนะกินข้าว
บางครั้งซื้อมาห้าสิบเพานะก็ยังอยู่นั่นเลย
แม่นแหละ
อืม
ส่วนมากจะมีงาน
มาเด้อสิกินข้าวโซ่บัดนี้เอ้ยเน่เอ้ยเน่ลงเบิ่งเอ้ยเน่ยังบ่นอนบ่
บ่ เนาะ
นอนแล้วแหละ
เสียงผมนะเนี่ย
เสียงผม
อืม
เสียงผมเสียงผมแม่นบ่
แซ่บอยังหมด
นี่ค่ะของหวานนั่นเอง
ใช่ไหม
ค่ะ
มืออื่นนั่นอันนั้นกินที่ร้ายขนาดแบบอื่นเนี่ย
โอ้ยบ่ต้อง
บ่ต้องห่วงบุญวัด
บ่ต้องห่วง
ไม่เป็นไรหน้าที่พี่จะ take care นักร้องเอาของอาหารมาเสิร์ฟ
เออแมน
ไม่พวกนี้จะเยอะมาก
อือหือ
เราอยากกินอะไรก็จะได้กินพวกนี้
อือหือ
โอ้ไอแอร์ไอแอร์คนอืม
อันนี้กินตอนเช้า
ไอ
อะไร
ก็กินอาหาร
บี้ มาเด้อมาเอาบุญ North Carolina
เอ็มบี้บอก
แต่ภูมิใจมากสถานที่ที่สวยมากเลยนะ
ทางอัน Connecticut
ใครๆก็ชมมาเลยเนี่ย
อืม
ทางพุ่นเป็นอะไรสบายดีเนาะ
อืมอืม อืม
แล้วเราขอขอหน่อย
เห็นแต่โอ้สะอวนหน่อไม้
ไม่ใช่
หน่อไม้น้ำขางทางหั่นดิปลา
อ๋อเหรอ
ปลาไผ่ปลา
นี่ตอนนี้ย้ำน้องไม้
กำลังคุยกันดีๆอยู่อัน
หน่อไม้
ย้ำน้องไม้ได้นี่
อันนั้นพวกหักไปหับ
อืม
เห็นน้องไม่ละช่วงน้องไม่ก็ลืมความบอกเจ้าของบอกไปเลย
โชคดีปีใหม่เด้ออ้ายฝากสบายดีเอื้อยนำนะ
แม่เพิ่นเฮ็ดบังข้าวหลามได้มือไปกินเพิ่นอยู่
ไอบี้
เพิ่นว่าข้าวหลาม
จ
เหมือนไปซื้อกิน
พี่ก็อยากไปเก็บหน่อไม้นะไม่เคยเก็บหน่อไม้นะแต่เขาเคยไปเพราะว่าแม่เขาไปชอบทำ
ง่ายๆเอง
ไอ้อัน บังคลามบ่
อืม
เออคักเว้ย
ำมันอันนั้นเด้มันบู
เอาไหม
มื้อพรุ่งนี้
ปลาเข้าไปเด้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
แม่ยายเขาทำอร่อย
เพิ่นไปตัดใหม่ๆเฮ็ดใหม่ๆสำหรับงานเนี่ย
อืมอืม อืมอืม เดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่น
พุ่นน่ะ
พี่ไปนะ
มึง
มื้อ
ค่อย
เมื่อเดี๋ยวพี่จะซื้อ
อื่นไปซื้อ
ไม้ไผ่มาเฮ็ดข้าวหลามบุญวัด
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่น มื้ออื่นอืม
อืม
แต่แปลกนะพี่ไม่ค่อยทานชอบทาน
ผมว่าไม่หากินยาก
ของเขาของเขากินอยู่นี่มันมีเรื่อย
สงสัยเพราะว่า สงสัยแม่ทำบ่อยมั้ง
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
แม่เพิ่นก็เฮ็ดอันน้ำหวานเขาละซองมี
อ
อืม
แจว
อืมอืมือืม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 
ม
แจวหั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่น
อืมมื้อไปเลาะเลาะเบิ่งมีหลายเจ้าอยู่ดอก
อืม
มื้อนั้นก็สิกินน้ำอ้อยมื้อนั้น
ตื่นเต้นแต่กับอาหารได้บุญวัด <laughs> มักได้กินข้าววัด
พวกทำไมกี้เขาจะมาขายเครื่องเขาจะมีทาโก้มีอะไรด้วย
ก็มีเอออาหารอเมริกาก็มีทอโกทอโก้
เนี่ย
บ่
ใช่ไหมพวกวัยรุ่นที่เขาจะมาแจก
อืม
อืมอืม
ที่
อืม
อืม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 
อืม
นั่นก็เพื่อน
อืมก็สิบ่ปานใดแล้วก็สิสู้ข้าวหลามบ้านเราบ่ได้
มาเด้อกินข้าว
ก็ผมมาเนี่ยเพราะว่าอย่างเพราะว่า มันหากินบ่ได้
อืม
อือฮึ
แล้วมันไม่ค่อยมีให้เราได้กินมันต้องเป็นงานเทศกาลงานเขาจะ
คันบ่มีคันบ่มีงานเนาะ
กับน้ำอ้อยเนาะ
กินอ่ะ อืม
มีห่อน้ำอ้อยสดด้วยอยู่อเมริกา เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปไทย
วันอาทิตย์นี้เพื่อนพี่จะมาเยอะมาก
วิดีโอให้เบิ่ง
ใช่ไหม
คนที่อัน
ส่วนมากคนจะมาวันอาทิตย์เหรอคะ
เพราะว่าเขามีเขาปิดร้านอาหารเขาปิด
ใช่ส่วนมากพวกร้านอาหารเขาปิดไหน
อ๋อ
Sunday
ร้านอาหารเขาปิด Sunday แล้วก็
อือฮึ
ร้านอาหารลูกลูกชายคนเล็ก
เขามีมาแห่ด้วยไง
หึ
เขาจองโต๊ะตั้งว่าสองโต๊ะเนาะ
อืมวีพี
อืม
เจ้าของร้านยังใช่
อืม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 
สวัสดีเด้อติ๊ก
อาจารย์อาจารย์บอกนะ
สวัสดีน้องแบงค์
บอกให้ไอ้มด เต้นดีๆนะเขาอยากได้ติ๊บเนาะ
<laughs>
เกินเยอะ
ใส่แอลบ่ได้นักร้องบ่มีแอล
ไฟห้ามขนาดไหน
สวย
ส่วนมากเขาจะชอบฟังเพลงแบบ เต้นๆนะ
อือฮึ
เร็ว
ต้นก็ต้นต้นก็ หมอลำละ
อืมนั่นแหละ
ที่เพลงเธอที่เขียนมาใน list น่ะทั้งนั้นเลยแหละ
อืมอาจารย์นักดนตรีเพิ่นว่าแนวใดก็ เพิ่นว่า
ได้ในประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่หรอก
อืมก็เอาตัวใดนะเพิ่นเล่นได้
อันที่บ่ได้คือ มันเปลี่ยนจังหวะแค่นั้นเอง
อ๋อโอเคบ่เป็นหยัง
อือ
มีของเฮาอยู่
กินเลยนะไม่ต้องอายไม่ต้องเกรงใจนะ
ไม่มีอาย
<laughs> เออเนี่ย
คนที่อายนี่เป็นฉันนะเนี่ย
อืม
เอ้ยเน่ว่าเอ้ยเน่ว่าเจ้าเบิ่งแล้วอยากกินน้ำว่าซั่นไป
เขาเป็นแขกนะ
อืม
ไปเอื้อยไปหากิน
โน้ตแต่พี่ชอบนะเพราะว่าเป็นกันเอง
ช่วงนี้
ยังยุ่งอยู่ครับ มีเมียผู้เดียวก็ยังยุ่งอยู่ครับ
อืม
อย่างนี้
อืม I think Andrew มีขายแคมราอยู่เบาเล่นต้องการขายแคมรา
ตำบักแตง
I think Andrew มีอยู่
Yeah Andrew เรามีอยู่
อะไรนะ
อยู่ไหนลูกมาลูกชายเพิ่นมี
บักแตงก็ข้าวปุ้นเนื้อแต่เดียว
จงเขาว่าของเคยมี extra อยู่เราเคยต้องซอกกันไว้ที่ใส่ ตอนนั้นคนมีอยู่
ขาแคมราน่ะถามลูกชายเพิ่นขากล้องอะนะ
ขากล้อง แม่น
ผมว่าผมมีอยู่ต้องซอกก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน
ปลาร้าพิมพ์ริพายเพิ่นเด้อเนี่ย
อืมเพราะว่าหยังเพราะว่าผม
เอออยู่อยู่อยู่ท้องห้องบ่ ท้องห้องคลอเสร็จไป
ผมจะตั้งกล้องไลฟ์สดไว้ใช่เลย
อือฮึ
โอ้โอเค
อืมมันก็เงียบ
ไลฟ์สดเข้าช่องเหรอ
อืม
พรุ่งนี้เหรอคะ
อืม
เสาร์อาทิตย์อืมเห็นเพิ่นว่าซื้อหลายคนอยู่
ไลฟ์ไลฟ์สดเข้าช่องลูกทุ่งทีวี ยิง ภาพสดแต่ว่าต้องดูว่ามัน อินเทอร์เน็ตมันจะได้ขนาดไหน
โอ้กินบ่เอิ้นหมู่เลยกินบ่
เพราะว่า มองเห็นออนเนี่ยมันโอเค ขนาดผมไม่ได้ต้องต่อแบบสายแล่นอะ
อือฮึ
ผมใส่แค่อันนี้ผมก็ออกอากาศอันนี้ออกอากาศ
แซ่บแซ่บ ผู้ใดอยากก็ไปหากินเด้อ
ช่องลูกทุ่งทีวีนะตอนเนี้ย
เนาะ
ไอ้ตัวนั้นคือที่ สดนั่นน่ะที่ผมให้พี่ดูตัวนี้เนี่ยผมยิง
อืม
ผมยิงสดออกจากโน้ตบุ๊กตัวเนี้ย
โอ
ผม้ สวิตช์กล้องที่ สถานีที่อยู่ที่ไอว่า
อืมอืมอืม
ผม stop หยุดไว้แล้วก็ผมยิงเส้นนี้สดเข้า
อืมอืม
ถ้าเราเข้าตัวนี้ก็เข้าตัวนี้
อืมอืม
<laughs> จะเรามานั่งกินข้าวด้วยตัวนี้ก็ตัวนี้ ผมก็เลยบอกว่า ถ้ามันไลฟ์ อินเทอร์เน็ตได้
นิดหนึ่ง
ใช่เขาไม่ได้ออกนอกเลย
อืม
ตอนที่
อืม
ทุกมือ
เอาแมวมานะ
ทุกมือมันต้องออกนอก
คนเนี่ย no ไม่ต้องเอามานะเดี๋ยวนี้รักใต้เลย
เออ
ผ้าเช็ดหน้าก็แมว
อืม
อะไรก็แมว เดี๋ยวนี้ไปช้อปปิ้งนะไม่ได้ซื้อให้ลูกคนนะซื้อให้แมว
<laughs> เออ
ผัวก็ไม่ได้ซื้อให้คุณสามี
น้องมอส toilet พี่แค่เก้าสิบเก้าเหรียญ
ค่ะ
toilet แมวนี่ห้าร้อยห้าสิบแปดเหรียญนะ
โอ้ ธรรมดาล่ะ
แพงเลย
อืม
สเปโซ
มันปีนมันปีนเอง
อืมอืม
อืม
เราบ่ต้องได้อันสกูปออก
อือ
อืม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 
เราไม่แต่
หือ
เปิดแล้วเขาก็จะมัดถิด
อาจารย์บอกว่านะ
อืมอืม
toilet มึงแพงกว่ากูเนี่ย
แซ่บอยู่จ้ะกินอ่างคนเนาะ
อืม
กินให้คนหิวนำ
เอากินอีกสิกินอีก
ตอนนั้นอันนี้มันตอนเช้าอยู่เมืองไทยเนาะ
ค่ะ
ตอนอืม ตอนเช้าที่ไทยอยู่
ไปที่ไทย
อืม
ถ้าที่นี่ สิบโมงบ้านเราก็เก้าเก้าโมงตอนเช้า
อืม
อู้ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ผมหลับตอนไหน
ฮะ
ย่านจะน้องบ่ตุ้ย
ผมคุยกับพี่ออสอยู่ดีๆเลย
ไม่รู้แต่ขี่มาขี่มาอะไรหลังคาฉัน
โอ้ย
ตอน
หนูนั่งมา
เปิดเลย
เหนื่อยมั้งอันนี้ก็นอน
กับพี่ดวงยังหลับเลยแต่ฝนตกแบบ
ฝนตกก็เลยตื่น
อืมว่าฝนตกแห้งอีหลีเลยลมแห้งขนาดเลย
ไม่รู้อะ
ขอบคุณค่ะ
รู้แต่ว่า
อันนี้หลับจังไหนไม่รู้ ไม่รู้ขี่ไปขี่มาอ้าวทำไมหลังคาฉันเปิดวะรีบมาดูได้ไหน
อืม
อืมอืม
อือฮึ
ของช่อง
ที่พี่ให้มาเนี่ยแต่มันมีมันมีเฮเนซี่ผมก็เลยอ่านในสปอร์ต ดื่มแซบ
เออถึก
มันเราเราพูดเราพูด
ใช่
ถึก
ไม่ได้เพราะว่ามัน
อ๋อ
เออนั่นแหละ
มันเป็นของโกโก้มันเป็น
เครื่องเครื่องดื่ม
เออ
เครื่องดื่มเราเราโฆษณาไม่ได้
ว่าถึกแล้วว่าถึก
ใช่
อืม
อืม
ผมก็เลย เอายังไงวะ ผมก็เลยใช้ว่าดื่มแซบให้อร่อย
ใช่
อืมอืม
เพราะว่าเราเราเข้าในสปอร์ตทีวีมันไม่ได้
อือหือ
อือฮึ
ผมก็เลย เลี่ยงประโยคศัพท์เขาคงรู้แล้วมันคืออะไรดื่มแซบ
เออเขาคือ
ใช่
ผู้ใดเนาะโปรไฟล์เสื้อสีฟ้าๆ
แต่เราไม่พูด
อืม
นั่น
อืม
ดื่มแซ่บ
มันไม่เห็นชื่อค่ะ
ใครๆพูดก็ว่าโอ้ต้องเป็นโคโคโคล่าแน่นอน
ขออภัยเด้อบ่ได้อ่านชื่อ
<laughs>
ไอ้พวกที่ชอบดื่มเนี่ยโอ้ดื่มแซ่บต้องมาแอคโอแอคเนาะ
กินมาอย่าง
คันคันเราพูดนะ ดื่มแซ่บมันอะไร โอ้ปะโคโคลาเนโนโดทรีจีบอก
อย่า
ดื่มแซ่บ
อืม
แซ่บไผ่แซ่บมัน
เจ้าสื่อหวยซื้อเลข
โอ้ลัดดา
อืมน่าสิแม่
ร้านลาวบ่ร้าน
Exit สามสิบสาม
อืม
ลาวอ่ะ
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ร้านลาวใช่ไหมเขาชื่อเรียกว่าลัดดา
เออร้านลาว
อืมอืมอืมนั่นน่ะสิแม่อืม
ใช่
เออ
อืม
ร้านลาว
ร้านลาวกันหลายเนาะอยู่อยู่
อือฮึ
อืม
ตลาดลาว
ส่วนมากพี่ไปออเดอร์แค่แค่ลาบเท่านั้นแหละเขาทำ
อืม
อืมอืมอืม
ลาบอร่อยอือฮึ
แซ่บ
เพราะว่าเขาเจ้า
แกงลาบ
ว่าอยู่ว่าพี่ออสกับ
อือฮึ
ว่าถึงพี่ออสอยู่อืมเขาขายหวยพร้อมนะ
อือฮึ
มีเบิดมีเบิด
อืมเขาซื้อแล้วเนี่ย
แต่ส่วนมากพี่ไม่ค่อยไปหรอกเพราะว่าไปซื้อลาบเพราะว่าเขาทำอร่อยเพราะว่า
สวัสดีคุณคำผางค่ะ
บางครั้งก็ไปวัดนะเพราะออเดอร์ลาบมันมันง่ายดี
สวัสดีคุณหงฟ้าค่ะกินตำบักแตง
เออ อืม
มื้อดึก
โอเคมามัมโอเคไปไปเข้ามา
อ๋อ
เอานี่นิวนี่นิวก็เข้ามาดูเนี่ย
จ้ะ
say hi นี่นิวหน่อย say hi เพชรหน่อย
ไอ้เพชรไปใส่วะเนี่ย
นอนอยู่มันก็มันมันสิเสียงดังอยู่เรดิโอตืดตืด
อืมอืม
อ้าวอ๋อ
อืม
ตืดแล้วมันบอกรถว่าอยู่ใส่
อืม
อืม
มันก็บอกนั่นแหละ
ไม่น่าลมมาแรงมาก
ไปทำงานแล้วค่ะคุณตุ๊กตา
เพราะว่า มันต้องออกจาก cell phone มันก็ต้องดังถ้ามันมีทอร์นาโดมันต้อง warning ทุกคนของพวกเจ้าบ่มี
อืม
warning
อันนี้ก็บ่มี
มันต้องดังตืดตืดตืด
บ่มี
อืมหรือมันมีเขาบ่ได้ยิน
แต่
<laughs> หลับบ่
แต่ว่าตอนนั้นมันดังนะดังหลายคนอยู่นะ
มันออก
พายุเข้าค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละทอร์นาโด
ใช่ไหม
กันดังพร้อมกันไปว่ามันมีฉุกเฉินแหละ
เคี้ยวจนขมับไปพวก
อืม
อืม
อืมมันจะดังนะตาม
แต่
พายุเข้า
แก้วตามแก้วตาม
เป็น system นะมันตีสอง
อ๋อ
อืมอืม ลูกชายป่ะ
อ๋อ and Andrew say hi
สวัสดีครับสวัสดี
สบายดี
ลูกชาย
ครับสวัสดี
สบายดี
นี่ก็ลูกชาย
ครับสวัสดีครับ
ลูกชาย
and this another son
เจ้าลูกชายไผ่บุมาหมู่เพิ่น
say hi B this is singer from Thailand
อืม
Yes, I know.
ฮัลโหล
Hi.
You you go
ไฮ
So what you bring us
Sunday, right?
Hmm?
Sunday?
What is it
No, it was Saturday. I work all day Sunday.
So what you bring us
ผู้ใดเป็นคนถ่ายรูปเอ็นดูบอกหรือผู้ใด
So you come and do come here do.
One donut.
เอ็นดู
อันเดอ
ดูสื่อเล่นมาใหม่บ่
Mm-hmm.
ว้าวเมื่อกี้นี่อังโกไปเช็คเบิ่งแล้ว
Oh, you saw?
อือฮึ
ยะอ่าของอังโกอ่า
สวัสดีไอ้กบสบายดี
อ่าเอ หก
มาเที่ยวมา
อ่า เอ่อ สี่พันหกร้อยคือกัน
North Carolina
รุ่นเดียวกัน
Yeah, the same one.
พี่น้องเจ้าอยู่ใส่เอิ้นมาเอิ้นมาหาเอิ้นมาเล่นน้ำเฮาเด้อมื้ออื่นเด้อ
ยับ แต่ว่าอังโก ไทยบ่เป็น คือบ่ทันเก่งหัวจะซื้อมา
Mm-hmm.
ยังเล่นไม่เป็นอ่ะอยู่ไป set up ให้แน่เด้อ
Okay.
Tomorrow
Tomorrow?
ยับ
คนนี้เก่งคอมพิวเตอร์
อื ม
You better take good picture. This is singer from Thailand, you see?
Yeah.
Yeah, I know. I could
This is a superstar. I just met her today too.
I could take good picture. I'll take good picture tomorrow.
โอเค
Why you guys just want the donut only one buck?
แชร์ แชร์แชร์ picture ฟองโกนะ
Uh-huh.
You working tomorrow?
อืม
No, I I'm coming tomorrow.
He gonna go with Andrew.
อื
Really?
มค่ะ
Oh,
เออถามเอ็น ดูว่าขา
come on, come
ร้อนอยู่
กล้อง
to come on this.
ข้างใน
Andrew, Andrew, Andrew มีขากล้องบ่ลูกขากล้องแคมราน่ะ
The standard, I think we have it, right?
The stand.
The camera stand?
Yeah. The tripod?
Yeah.
Yeah. Yeah, I have one.
อาจารย์ประเดี๋ยวมาเถอะ
Okay, มาให้ Uncle borrow borrow got the video.
อังโกยืม tomorrow เพราะว่าอังโกจิทายไลฟ์สด อังโกกำลังออกไลฟ์สดอยู่
Okay, I'll grab it.
สวัสดีพี่ เอ็ดดี
Andrew, um ขอ้ง Daddy อยู่ใส่ฉัน I I think I have another one too.
มาเที่ยวนอร์ทแคโรไลนาค่ะ
We don't have that one. That's not a tripod. We just have like that.
Oh, really?
Eat บ่
ไทยลาว New Year ค่ะ
Tomorrow
Yeah, go.
at the temple we have good food.
Come sit down, come eat.
This is nothing.
Come eat, come eat.
There's nothing?
Tomorrow you can eat anything you want.
Then maybe I shouldn't eat tonight.
อืม
No, you you can.
Why?
<laughs>
มัน eat บ่มัน eat ได้เด้เนี่ย
อันนี้คน
บอ เพิ่นทำงาน
คนเวียด
โอ
ห้านอันนั้นแหละห้านอาบาชี
้
หมูลูกชายเข้ามาพอพอเขามีลูกสามคนละ
อืม
อ๋อ
มีแต่ลูกชายโม
หมู
แต่แต่ลูกชายคนเล็กหัน
ลูกสาว ลูกสาวบ่ก็บ่มีเอาให้จักคน
อันนั้นหมูฝรั่งเยอะอันนั้นนะ
อ
อือฮึ
บางเทื่อก็มันนอนอยู่บ้านเต็มเลย
ืม
อือฮึ
อืม
ผู้นั้นน่ะมัก go out ผู้นี้มักอยู่บ้าน
อือฮึ
แต่ละคนอยู่บ่เคย
อืมอือฮึ เอาไปดิ
พี่เอ็ดดี้
ready คือทุกคนยังไม่รู้ว่าผมเป็น แต่ผมเนี่ยรู้ก่อน ผมเป็นมาก่อนทุกคน
อืม
เพราะมันมันเปลี่ยนเนาะ body เรามันมันไม่เหมือน
มันไม่ใช่ว่าทุกคน
น้องลายเหรอ เราพูดอย่างนี้เขาโอเคเปล่าโอเค
โอเคค่ะ
เออก็คือก็ต้อง
เออ
ไม่เป็นไร
ว่า ว่ามันจะมวน
<laughs> no เราเราอยากได้แบบ
มันจะมวนของมวน
feel
สบาย
บรรยากาศ
ธรรมชาติ
สบาย
เฉยๆไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ธรรมชาติ
ก็เข้าร่วมกันไป อย่างที่ผมบอกเนี่ยนะเพราะว่าอย่างเพราะว่า ตอนที่ผมเป็นอ่ะ ไม่มีใครรู้ แม่ก็ถามเขา ลินดาก็ถามว่าบอกว่า
เป็นเดือนใดเป็นเดือนใดเป็นเดือนใดค่ะ
สบายดีเออแสงเดือน มาแม่
ผมเป็นเดือนที่ที่จากตอนนี้มาเนี่ย
อยุ่ใส่ละค่ะ พี่แสงเดือน
ผมเป็นมาก่อนนะพี่เดือนนะ
โอ้คุยก่อนคุยก่อน
เออ พี่เดือนเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยกิน
ขอโทษ
ของเปรี้ยวผมไม่กินโทษดิ
<laughs> ตำเก่งแล้ว
ว่ากินบักสมว่ากินสตรอเบอรี่ว่ากินอย่างทั้งหมด
เกรงใจค่ะ เดี๋ยวพามารีไปเยี่ยม
แต่ผมบอกเปลี่ยน
มารีอยู่อุบล
ผมกินแต่ของพวกนี้หมดเลย
มารีตัดผมเลย
อืม
ข้าวผมไม่กินอะไรผมไม่กิน
นะอย่าตอบ
ผมกิน
พี่ฟิล์มส่งให้ดูหรือยัง
เป็นหมักไม้
กินบักไม้กินบักสมกินสตรอเบอรี่กิน
โอ้ขอบคุณค่ะ อุ้ยพอละเด้อหนูสิตุยเด้อนี่
everything ที่สมหมดอ่ะผมกินได้หมด
โอ้กินได้ไปตุ้ยหรอก
โอ้โห
ฮาบาเล่
ขอบคุณค่ะ
แต่ยังมีพอแล้วนะ ผมได้แล้ว แล้วทีนี้เนี่ย
ได้เลย เอาได้แล้วไง
พอพอเวลาผมกินเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ากินข้าวว่ากินอย่าง
อือฮึ
ไปชั่งเบิ่งน้ำหนัก จากคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าพาว
อือฮึ
เหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบพาว
ว้าวลงตั้งยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบห้าพาว
เพราะกินไม่ได้ไงกินแต่หมักไม้
อยู่
อ่าฮะ
เนาะ
เจ้าบอก
และทีนี้ก็ไม่หิวข้าวไม่อะไรต่ออะไรแต่ว่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่แต่
อืม
โอ้ถ้าไปกับยายต๊อบนี่เป็นลูกสาวยายต๊อบเลย
แล้วก็ หนาวสั่นสะบั้น
อือฮึ
อาจารย์ออนอยู่อันนอร์ทแคโรไลนา
แฟนอยู่น้ำกันบอก บอกว่า you เป็นอะไรบอก
แมนคือกันแล้ว
หนาวสั่น
บุญปีใหม่ลาว
ก็หนาวเขา
มูทำไมหนาว
มืออื่น
ก็หนาว
อย่างนี้หนาว ขนาดกินน้ำร้อนลงไปก็ยังหนาว ไม่รู้ตอนนั้นเนี่ยไม่กินอะไรด้วยนะสมุนไพรไม่กินแต่ว่ากินแค่น้ำอุ่นกับ ผมกินน้ำอุ่นกับ อ่ามะนาว
สวัสดีค่ะพี่
อือฮึ
เกลือ
พฤหัส
แล้วก็ไอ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 
เล้าเถลิงศักดิ์
ขิง
อ่านชื่อนามสกุล
กับขิงเอออย่าต้มขิงไป
ไม่รู้ชื่อเล่นขออนุญาต
ต้มขิงกิน
ที่เขาบอกว่าเป็นไม่เป็นอ่ะ
เรียกชื่อในเฟซบุ๊กเลยแล้วกันนะคะ
แต่ว่าตอนนั้นมาเนี่ย คือ โดยสภาพหนึ่งผมเป็นคนขายสมุนไพร
อือฮึ
และเราจะบอกว่าอันนั้นดีไม่ดีเราก็ไม่ได้ เปิดเผยมากก็ไม่ได้
กินอยู่นี่จังนาทีแล้วนี่
แต่ว่าก็กินสมุนไพร
น่าจะครึ่งชั่วโมงได้แล้วล่ะ
กินพวกที่เขาว่าเนี่ยฟ้าทะลุงทลายโจรที่บอกขายเนี่ยเอามาซัดกินหมดไม่รู้ว่า
อืม อืม
โอเคนะคะ
หายเพราะอะไร แต่ว่าพอเสร็จเรียบร้อยแล้วมันหายดี คนเราหาดี
นานเป็นเป็นอาทิตย์ไหมเป็นอาทิตย์ไหม
อิ่มแล้วก็จะลาแล้วค่ะกินอ้างแล้วก็สิไปแล้ว
โอ้สามอาทิตย์สี่อาทิตย์
โอ้นาน
ผมเป็นเกือบเป็นเดือนเลยนะ
พี่นัทเป็นสองอาทิตย์เหรอ
วันนี้ฝนตกค่ะ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
ฝนตกแต่ว่า
อันนี้คือครั้งแรกนะ
อากาศประมาณยี่สิบองศาค่ะ
และครั้งสองก็ปากันเป็นอีกนะ
เป็นอีก
แต่ก็ถือว่าไม่หนาวอยู่ที่นี่
ครั้งสองผมเป็นสองครั้งนะ
แต่ไม่แรงเชื่อค่อย
ที่เขาบอก ครั้งที่สองผมก็เฉย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเก็บภาพบรรยากาศงานพรุ่งนี้มาฝากนะคะ
แต่เขาไปตรวจเช็ค ไปเช็คเช็คเรียบร้อยแล้วก็
อืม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 
อันนี้เลย พอเวลาเช็คงวดสองมา
สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
ก็เป็นกันทั้งหมดทุกคนในบ้าน
อืมอืม
คนเป็นโควิด ไม่